สองน้าหลานได้ของถูกใจกลับบ้านแล้วนะคะ
Maar ik heb een geweer.
ยะอีตัวอะไรนะเรียกตัวอะไร
Een
หมา หมาหน้าย่นแต่เหม็นเบียร์มากเลยนะคะ คนโยนลงมาสงสัยทำเบียร์หกใส่
Ah, dat smaakt erg ook, hè.
กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ขา
Maar de bier smaakt erg.
ย่าทำไมเหม็นนะลูก
Nee, ik zeg niet ruikt, ik zeg smaak.
ย่าเอายูชิมเหรอ
Yes.
เอ๊ะ คนอะไรชิมเบียร์กับหมาฉันตุ๊กตาหมานะพี่น้องค่ะ กลับแล้วผ่านไปอีกหนึ่งวันนะคะ นู่น ยาดาจูงแขน คุณตา
Maar
สอง
maar nu deze
โอป้าหลานสาว ค่ะพี่น้องขา <laughs> กลับบ้านจ้ากลับบ้านนายดาจะไปไหนต่อ Opa waar gaan we doen
Ik ben zus even.
อุ้ยแมคโดนัลล์ว่าสั้น
Domino's.
แมคโดนัลล์ว่าสั้น กลับบ้านโอป้าบอกกลับบ้าน <laughs> แล้วไปปลูกดอกไม้อะลูก
Nog lang.